ด้วยพลังซักแปดมิติทะลุ
พอเป็นโฆษณาอะไรก็เวอร์ไปหมดอะโฆษณาผงซักฟอกเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยเนาะเอะอะเอะอะก็สะอาดหมดจด เนี่ย จะปรับให้สว่างแค่ไหนก็ทำได้ ก็เป็นซะอย่างเนี้ย ซักจริงๆมันต้องเยอะแบบนี้ใครซักถุงเท้าทีละคู่กัน นี่มันต้องเลอะแบบนี้ ยาก ตัวจริงต้องเหนือกว่า ใช้น้อยกว่าสะอาดกว่าจริง ตัวจริงต้องพิสูจน์ได้จริงแบบนี้ครับ เย้ เชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อตามไปดูคลิปเต็มๆแบบไม่ตัดต่อได้เลย